ในวันนี้นะครับผมจะลองพาน้องทรูธครับ C สิบสอง ครับปั้นสุดใส่ของจัดเต็มนะครับไปลุยใน Arena พี วี พี กันนะครับโดยผมจะลองเอาไปเล่นกับแรดกิจครับแล้วก็ทีมกายภาพที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เรานะครับเดี๋ยวลอง test ดูว่าเอาน้องทรูธครับ skin สุดเฟี้ยวของครบๆแบบนี้ไปเล่นใน พี วี พี Arena จะรอดหรือจะร่วงไปรับชมกันเลยครับผม สำหรับใครที่หาร้านเติมเกม Seven Knights Re:Birth ราคาถูกนี่เลยครับผม CookieLand Shop นะครับเติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ no refund แน่นอนครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคครับผมสำหรับน้องทรูธนะครับก่อนที่จะเริ่มไปเซิร์งกันใน Arena นะครับผมพามาดูของก่อนน้องทรูธครับเราใส่มาเป็นเซตจุดอ่อนนะครับมาชิ้นนี้เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ครับออฟรองเป็นโจมตีกับโจมอ่าโจมตีเปอร์เซ็นต์กับจุดอ่อนนะครับชิ้นนี้เป็นพลังโจมตีครับออฟรองเป็นจุดอ่อนกับโจมตีเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง point ของการทำทรูธเนี่ยนะครับมันต้องทำจุดอ่อนให้ได้เกือบร้อยอัตราบล็อกให้ได้เกือบสี่สิบแล้วก็ลดความเสียหายได้สามสิบสองนะครับซึ่งสองอันนี้เนี่ยจะเป็นสองอันที่ใส่เพื่อที่จะลดความเสียหายนะครับก็จะมีชิ้นแรกเป็นลดความเสียหายครับออฟรองเป็นอัตราบล็อกอ่าโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage crit นะครับชิ้นนี้เป็นอัตราบล็อกโจมตี จุดอ่อนนะครับเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี damage critical สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่มาเป็นประมาณนี้ครับซึ่งอัตราบล็อกเนี่ยผมทำได้อยู่ที่ประมาณสามสิบสองครับซึ่งหลักๆในอัตราบล็อกเนี่ยทรูธเนี่ยมันจะมีอัตราบล็อกอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับอย่างที่ทุกคนได้รู้กันอยู่แล้วนะเท่ากับว่าตอนนี้อัตราบล็อกผมอยู่ที่ประมาณเก้าสิบสองนะครับมาครับแล้วมาใน arena นะครับเราก็จะพาน้องทรูธไปเซิร์งกันในทีมกายภาพนะครับกับแรดกิจครับใส่มาคู่กันนะจะเป็นทรูธสี่สิบสองกับแรดกิจนะครับซึ่งจริงเนี่ยหลักๆในคลิปที่แล้วเนี่ยเราลองเอาอ่า comp แบบนี้ไปเล่น นะครับก็จะมีคลายอ่ามีคลายแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยเราใส่เป็น H ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เราออกแล้วแล้วเราเล่นทีมกายภาพโถม damage ไปเลยนะครับจริงๆจะใส่คางงูล่าก็ได้หรือว่าจะใส่คลายก็ได้เพื่อที่จะโถม damage ในกรณีที่มีตัวหนึ่งที่โดน ซี ซี ไม่ว่าจะเป็น ซี ซี จากเกริดัสครับหรือว่า ซี ซี ตัวอื่นเนี่ยนะเราก็ให้อีกสามตัวเนี่ยสามตัวหลักเนี่ยเป็นตัว damage ล้วนเลยก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลอง test กันดูนะกันนะจ๊ะโอเคผมมาเดี๋ยวเราจะพาไปเซิร์งกันเลยนะเป็นทีมกายภาพล้วนเลยแล้วก็เดี๋ยวดู damage ที่ทำได้กันนะครับซึ่ง skill ที่เราจะใช้นะครับเราก็จะใช้เป็นอ่าน้องทรูธเปิดนะครับเป็นอันนี้แล้วก็เป็นคลายดึงโซ่นะเป็นดีโป้แทงและคลายดึงโซ่นะครับมา พาไปเซิร์งกันเลยนะครับมาดูตรงนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างใน arena นะครับเล่น comp นี้น้องทรูธกับ comp ทีมกายภาพ มาครับทรูธเปิดมาก่อน ปื้มมาโอ้ยติดจุดอ่อนรัวๆคลายก็ไล่ตีเหมือนกันครับดอกนี้มีลิโป้ไล่ตีอีกหนึ่งดอกนะครับไล่มาทุบไปจังหวะนี้ครับโอ้ยเรามีโล่จากรัดกิจอยู่นะครับเนี่ยมีโล่จากรัดกิจด้วยแต่ว่าจริงจะใส่เป็นอ่า จะใส่เป็นน้องยูก็ได้นะผมว่าไอสัตว์เลี้ยงเนี่ยใส่เป็นตัดเลือดก็ได้นะใส่เป็นอีลินบางทีเนี่ยบางทีมันก็แบบตัดเลือดไม่ไหวนะทุกคน อ่ามา ถม damage กันรัวๆนะครับจังหวะนี้อื้อหือนี่ก็มีฮิวกันรัวๆ อ่ะนี่มีคารานอสครับลาก ลากใส่เราเหมือนกันครับดอกนี้อ่าตัวนี้บาร์เนตบานเซลเราแตกไปแล้วนะครับแต่ทรูเนี่ยเรามีโล่กันรัวๆยาวๆนะเพราะว่ามีแรดกิตอยู่นะครับ แล้วก็ปาดมาจังหวะนี้โอ้โห เกือบเอาแตกอยู่นะครับ แล้วทรูไล่ตีธรรมดาตอนนี้เกือบแตกอยู่ฮะอ่าโอเคทรูเรา ยังไม่โดนแข่งนะโอ้โหโดนแข่งอะ มีบรันบรันปาดบรันปาดใส่อลิสเต็มๆดอกนี้อ่าเจนโลเจนโล ด้านหลังก็เจนโลกันรัวๆนะทุกคนมีเจนโลนะมีคลายมีลิโป้นะครับลิโป้โดนแข็งอยู่ อ่ะแล้วก็ปาดไป จังหวะนี้โถม damage กายภาพนะครับ โอ้โหแม่งทุบติดลิโป้กูเต็มๆหน้าเลยอะจังหวะนี้อะ ไล่จิ้มไปทูตไปจิ้มจิ้ม อ่าดึงโซ่ตอนนี้ลิโป้ยังไม่ได้แทงครับโอ้โห damage ก็ ค่อนข้างที่จะแรงครับโอ้โหติดแข็งแล้ว แม่ดอกนี่ครับติดแข็งเลยลิโป้ไม่จิ้มสักทีว่าพอยหลังมันต้องให้ลิโป้ช่วยทิมอยู่นะครับ ใครก็ออก skill รัวๆแล้วโอ้โหฝั่งนี้แม่งลิงเพิ่ง เพิ่งฮิวเลือดเหลือครึ่งหลอด อ่ะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นน้องยูนะไอ้ก็เรียกว่าไอ้สัตว์เลี้ยงได้เปลี่ยนเป็นน้องยู อะไรตีมา meta นี้ใส่ทรูทมาอยากเล่นทรูนะครับเสีย skin เป็นสามสามหมื่นกว่าบี้นะ แม่งเอ้ย ช่วงนี้ทรูทแม่งเล่นยากแต่มา จิ้มไป <coughs> มา จังหวะนี้ครับทิมไปโอ้ยทรูทครับอืมอลิสเกือบแตะนะครับยังไม่แตะนะทุกคนจังหวะนี้ลิโป้แทบไม่ออก skill เลยเว้ย ต้องให้ลิโป้ออกทิมท่าบนนะครับ เพื่อที่จะปิดงานให้ได้ครับแต่ลิโป้ผมแม่งไม่ทิมเลยโดนโดนซีซีรัวๆเลยทุกคน โอ้แล้วจังหวะนี้อลิสมันจะฮิวแล้วเนี่ย โอ้โหอลิสมันฮิวแบบหวานเจี๊ยบแน่นอน เรียบร้อยอลิสฮิวหวานเจี๊ยบฮิวมาหมื่นหนึ่งโอ้โห จังหวะนี้ลิโป้ อ่ะไล่จิ้มมาครับ ตรงนี้ โอ้โหลิโป้ยังไม่ทิมเลยนะแม่งโดนแข่งยาวๆไม่ยอมทิมเลยลิโป้ อ้าวไม่ทิมด้วยดิทูตกูทิมป้ามาโอ้โห เรียบร้อยเดี๋ยวจังหวะนี้จะไปเลื่อเหรอ แตกไปหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวมันไม่เหลือลิโป้กู เอออาจจะได้แทงหนึ่งทีครับ เพลงมาโอ้ยไม่เข้าแล้วจังหวะนี้อะยอมรับสภาพนะทีมนี้ อ่ะเดี๋ยวขอลองปรับ comp ใหม่ก่อน ฮิวแรงเกินน้องชายฮิวแรงเกิน ขอปรับ comp ใหม่แป๊บนะครับ มาตรงนี้เดี๋ยวเราใส่เป็นเอ่อเป็น นี่เป็นน้องยูอ่ะใส่เป็นน้องยูตัดเลือดสักหน่อยแล้วก็ ตรงนี้เป็นคางงูระนะครับอ่าเป็นคางงูระเลย ใส่แบบนี้บรันบันเซลไปทั้งหลังเลยนะครับอ่าโอเค อ่ะ แล้วก็ตัวนี้มาทิมเลยอ่ะโอเคจังหวะนี้ไป ตัว damage เล่นสองตัวพอนะครับใส่เป็นน้องยูตัดเลือดนะแล้วก็คังงูระ อ่า support ทีมกายภาพนะครับเจอเจอทีมถึงเหมือนเดิม เจอทีมถึกเหมือนเดิมนะป่าทุบหน้าไปก่อนหนึ่งทีครับมันตรงนี้เนี่ยก็ตัดเลือดได้อยู่นะครับ จังหวะนี้แล้วก็เดี๋ยวรอจังหวะนี้อ่ะมา มาลิโป้มาทิมดอกต้องทีไป ทิมมาโอ้โหเว้ยเว้ยทิมมาเว้ยระเบิดบึ้มบั้มมาหนึ่งทีรอคังกุระแตก อ่าตัวนี้ลิงทุบไป อืมคังกุระยังไม่แตกนะครับมา อ่าก็ปาดมาโอ้ยอลิสติด stun อืมระเบิด damage มาจังหวะนี้ อ่ะ มาแล้วคังกุระ เบิร์บ damage ไหม จึ้งมาโอ้ย กิริรัตโดนแช่ครับโดนแช่ โอ้ยยิงมาพารานอสยิงดิโป้เกือบเกือบดิ้น เพิ่มไป อืม
จะบินขึ้นมาเหลวไหล รีบหนีไปไม่ดีกว่าเหรอ
เอา มาตรงนี้ จิ้ม โอ้โหผมว่าผมต้องเก็บทรูธลงกระป๋องแล้ววะ ดูจะลงดูมันงานเล่นไม่ได้เลยช่วงนี้ทุกคน โอ้ยมาจังหวะนี้ครับน้องทรูธในฝันของเรา ไม่น่าจะรอดแล้วนะครับเก็บลงกระป๋องแน่นอน ดูตรงนี้ ดูว่าที่จริงมันแบบเจอทีมถึกทีมเต็มๆแล้วมันยากนะทุกคน เออยังถือรู้สึกว่ายังยากอยู่อะ damage มันแบบ โอ้โหมัน มันรีดไม่ไม่ได้สุดขนาดนั้นนะครับพอมันฟาดมาทีนี่มันก็ยังยังไม่เท่าไหร่นะทุกคน อ่าโอเคครับผมสำหรับน้องทูตนะผมว่า น่าจะเล่นยากแล้วนะตรงนี้โอ้โหทีมไม่เข้าเลยเว้ย ทีมไม่เข้าเลยมันต้องพึ่งลิโป้นะทุกคน นะถ้าเจอทีมถึกแบบนี้นี่เอาไม่ลงครับเอาไม่ลงจริง ดูว่าต้องให้ลิโป้ช่วยเอาเอาลงยากเลยครับถ้าลิโป้ไม่ตีเนี่ย โอ้โห stack damage ยากมาก เนี่ยค่อนข้างยากอ่ะเดี๋ยวลองดูลิโป้ลองทิมทิมสักทีดิ อ่าทิมสักทีไป อืม โหดูว่าไม่ไหวครับ ไม่ไหวนะสำหรับทรูใน meta นี้นะครับคิดว่า อ่ามา เดี๋ยวลองสักไม้หนึ่งนะครับสำหรับน้องทูตครับหลายๆคนก็ขอมานะลองเอาทูตไปลองเล่นดูนะผมบอกเลยว่ายับเยินเลยทูต meta นี้ อ่าถ้าเล่นกับทีมถึกตรงนี้ก็ เดี๋ยวลองเอา เอาคลายมา อ่าคลายมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ อ่าทรูตเล่น เปิบไปแล้วก็ ถ้ามาใส่สายสมดุลเพิ่ม อืมใส่สายสมดุลเพิ่ม ไม่ได้เนาะ ไม่ได้ผมว่าทีมนี้น่าจะต้องเปลี่ยนรอบที่แล้วผม น่าจะต้องเล่นมันอย่างเงี้ยน่าจะสุดๆแล้วสำหรับ meta นี้นะครับ แล้วก็ใส่เปลี่ยนเปลี่ยนสเล็กจากอีลินเป็นยูแทนเพื่อที่จะเพิ่มการตัดเลือน ต้องใช้ตัวส่ง damage ถึงสองตัวนะอ่าโอเคเดี๋ยวเจอ เจอทีมกายนะครับ อ่าเจอทีมกายรอบนี้ มา ทิมมาหนึ่งดอกทีมกาย
คู่ควรกับคำชื่นชม
ทิมมาหนึ่งดอกอือหือ อ่าแล้วส่วนเราใส่ทูตเรารู้สึกว่าทีมคอมโอ้โห stun หมดเลย เรามีเรายังมีแรดกิจอยู่นะครับ
จะบินขึ้นมาเหลวไหลขึ้น
ปื้มไป นะจังหวะนี้ ทูตกู
คอยดูเถอะ
เปิดไป เกิดมาแล้ว
แพ้เด็ดขาด
เกิดมาแล้วทิมต่อ
ด้วยดาบเล่มนี้
ทิมต่ออีกหนึ่งที บึ้มไปหนึ่งที ตรงนี้คลายแตกไปแล้วนะครับโอ้แต่ว่าลิโป้ก็ ยังไม่แตกนะครับมาตรงนี้ โอ้ทูทน damage ไม่ได้ สับ สับอีกหนึ่งดอก ทิมมาระเบิดโอเคเรียบร้อย รู้สึกว่าเจอทีมกายเนี่ยมันสู้ได้นะถ้าใส่ทูตนะเพราะทูตมันก็รับ damage ได้มากนะครับแต่ว่าพอมาเจอทีมถึกกันเอง เจอทีมถึกเนี่ยมันเอาไม่ลงนะเอาทีมถึกไม่ลงนะสำหรับ comp นี้นะครับแต่ถ้าเจอทีมกายแล้วโถม damage ใส่รัวๆแล้ว skill ดีๆเนี่ย เออโถมได้อยู่เนาะเพราะทูนมันก็ถึกเนาะรับ damage ได้นะครับแต่พอมาเจอแบบทีมถึกๆแล้วแบบจะฝืนนั้นเอามันไปเล่นนะมันลำบากมากเลยทุกคน อ่าเนี่ยตรงนั้นเพิ่มเรียบร้อยนะตรงนี้โล่แน่นๆนะใส่กับแรดกิตนะโล่แน่นๆเลย อ่ะตรงนี้ครับโล่แน่นๆ อ่ะโอเค ก็ขอสรุปไปเลยนะครับสำหรับทู สี่สิบสองนะ ใน meta นี้ก็จริงๆค่อนข้างที่จะเล่นยากมากๆนะครับเหมือนเอามายืนแจก เอามายืนรับ damage เฉยๆอะรับตีนเฉยๆอะนะครับแล้วพอเอาไปเล่นกับทีมกายทีมอะไรแบบนี้นะเล่นกับแรดกิตก็ ยืนถึกจริงนะครับแต่ว่า damage ก็ไม่ได้ไม่ได้เวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะครับนี่ขนาดของตึงๆนะ โอเคครับผมก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวทรูธครับสำหรับใครที่ชอบหรือฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเกม Seven Knights Re:Birth สวัสดีครับ